สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาสที่ 1-2 นางกฎชกร ราชภักดี ตำแหน่ง ครู กศน. ตำบล รับผิดชอบ สกล.ตำบลโคกตะเคียน ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS มีการรายงานข้อมูลสถานที่ตั้ง และลักษณะพื้นที่ตั้ง พิกัดตำแหน่ง ข้อมูลบุคลากร ชื่อและเบอร์ติดต่อของหัวหน้าสกร.ตำบล มีการจัดทำแฟนเพจ สกร.ตำบล ข้อมูลสาธารณูปโภค จำนวนคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์และอุปกรณ์สำนักงาน จำนวนผู้ใช้คอมพิวเตอร์เฉลี่ยต่อวัน จำนวนผู้เข้ารับบริการสกร.ตำบล รูปภาพของครูสกร.ตำบล คณะกรรมการสกร.ตำบล มีการรายงานข้อมูลพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกล.ตำบล สกล.ตำบลโคกตะเคียน มีการศึกษาข้อมูลพื้นฐานระดับตำบล เพื่อวิเคราะห์บริบท สภาพปัญหา และจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน มีการประเมินสรุปและรายงานผลการจัดทำแผนในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบมากกว่า 40 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดทำแผนการเรียนรู้ และทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน ร่วมกับนักศึกษา มีนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป มีการติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีรายงานการประเมินคุณธรรม จริยธรรม ของนักศึกษา กิจกรรม กพช นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่าย มีการจัดทำวิจัยชั้นเรียน มีการจัดทำอีบุ๊กในการจัดการเรียน การสอน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักศึกษาคาดว่าจะจบหลักสูตร 11 คน มีผู้จบการศึกษา 7 คน คิดเป็นร้อยละ 63.63 ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค มีผู้เข้าสอบปลายภาคเรียน เฉพาะรายวิชาบังคับ ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 78.37 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับมากกว่า 2.00 ขึ้นไป ผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับมากกว่า 2.00 ขึ้นไป ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ 3 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำกระเป๋าลายขอ 40 ชั่วโมง เป้าหมาย 5 คน ดำเนินการได้ 11 คน กลุ่มสนใจ หลักสูตรการทำปลาส้ม 18 ชั่วโมง จำนวน 4 กลุ่ม เป้าหมาย 16 คน ดำเนินการได้ 24 คน กลุ่มสนใจหลักสูตรการทำแหนม 12 ชั่วโมง เป้าหมาย 3 คน ดำเนินการได้ 6 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการพัฒนาสังคมและชุมชน โคกหนองนา โมเดล เป้าหมาย 2 คน ดำเนินการได้ 5 คน มีผลการดำเนินงานตามเป้าหมาย 4 กิจกรรม และเกินกว่าเป้าหมาย มากกว่า 4 กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 8 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ที่นำความรู้ไปใช้ เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องทั้งสิ้น 46 คน และได้นำความรู้ไปใช้ 46 คน คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย สกล.ตำบลโคกตะเคียน ดำเนินการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย 202 คน ดำเนินการได้ 234 คน ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย สกล.ตำบลโคกตะเคียน มีการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ ดังนี้ ให้ความรู้เรื่องการทำกระเป๋าลายขอ บ้านโคกตะเคียนหมู่ 3 ให้ความรู้เรื่องการทำปลาส้ม บ้านสวายหมู่ 4 และบ้านอีสานพัฒนาหมู่ 9 ให้ความรู้เรื่องการทำแหนม บ้านจานหมู่ 6 ให้ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง การขับขี่ปลอดภัย การบริหารจัดการขยะ ที่สกล.ตำบลโคกตะเคียน ตัวชี้วัดที่ 11 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน มีการร่วมประชุม วางแผน ดำเนินการ ติดตามผล สนับสนุนการจัดการศึกษาของเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 12 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน มีการดำเนินงานดังนี้ 1. โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรด้านดิจิทัลสำหรับประชาชนทั่วไป ปีงบประมาณ 2567 2. เป็นวิทยากรร่วมกับคณะครู สกล.อำเภอกาบเชิง ดำเนินการจัดส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับผู้สูงอายุ หลักสูตร การทำแหนมหมู ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลกาบเชิง 3. เป็นวิทยากรจัดกระบวนการเรียนรู้ โครงการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ เทศบาลตำบลโคกตะเคียน 4. ดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา กศน. การอ่านออกเขียนได้ ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 5. ประชุมคณะกรรมการ สสปชต. ครั้งที่ 1/2567 6. ร่วมจัดกิจกรรมวันเด็ก โครงการ สกล.ส่งความสุขให้น้อง ประจำปี 2567 7. เข้าร่วมประชุมชี้แจง โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพนักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 8. เข้าร่วมรับฟังการประชุม ชี้แจงแนวทางการบูรณาการความร่วมมือ การผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มเป้าหมายพิเศษ 9. เข้าร่วมการประชุม ชี้แจงการใช้งานโปรแกรมทะเบียนเทียบระดับการศึกษา ในรูปแบบออนไลน์ 10. เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างความรู้ การศึกษาตลอดชีวิต 18 มีนาคม 2567 11. เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ความร่วมมือจัดการศึกษาเพื่อการศึกษาตลอดชีวิต 12. ร่วมจัดกิจกรรมในงาน มหัศจรรย์งานช้างแฟร์ ได้รับมอบหมายงาน 10 งานหรือโครงการขึ้นไป และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice นางสาววิภาวินี สมใจ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สกล.ตำบลโคกตะเคียน เข้าร่วมแข่งขันการตอบคำถาม สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุรินทร์ และได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2 จากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสุรินทร์ ตัวชี้วัดที่ 14 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานเทียบระดับการศึกษา งานการเงินและบัญชี สวัสดิการ งานประชาสัมพันธ์ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต งานพัฒนาหลักสูตร สื่อ นวัตกรรม งานเลขานุการคณะกรรมการสถานศึกษา งานศูนย์บริการให้คำปรึกษาแนะแนว โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสาร งานส่งเสริมกิจกรรมผู้สูงอายุ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ